ออมหนู
ป่ะพอดีไอ้ยันอยู่นี่เลย
สิบห้าปีสี่แก้ว
เอา ไปไหนมาไหนนี่
เอา
เอาไหมออมหนูออมหนู ฮะ
มาสวน บอกเพื่อนเลยบอกเพื่อน
ชวน ไปใช้อีก
สาวลาวมาไหมก็ขี่เลย
ฮะ
คาราโอเกะร้านน้องพรไหม
น้องพร
เออ
แม่นบ่
แม่น
ไป
ก็เจ้าเนี่ย เจ้าของร้านก็เจ้าก็มาหา
ไปจังนี้
ว่าเด็กไม่เด็กไม่
เออ
ก็ชีวิตสิบเจ็ดสิบแปดปีไอ้
บ่ คือ
ไปแต่งตัว
ไป
โอ้ย บ่หาแต่แต่งตัวดอก
ไปเลยเนาะ
บ่นี่เงินเด้เงินบ่มี เมียยึดไปหมดแล้ว
ไปไปไปไข่บ่มีได้บัดนะเรื่องไข่กันออกเชื่อ
ว่าจะมาอาศัยน้ำอายนี่เด้อ
แม่น
มันก็มีหม่องอยู่
เออเออ
พูนศาลพระภูมิหม่องเก่าพูน
มาลาบ
ใส่วิธีแต่ติดเจียงไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันเศร้าหาแล้ว
ดิ
อืมนั่นว่าประวัติศาสตร์บ่ซ้ำรอยบ่กล้าหาอีกดอก
เออ
สิ่งที่อันตราย นั่นแหละคือสิ่งที่ปลอดภัย
เออ
แอน เจ้า
ไป
ไปก็
ไปไป
ไปก็ไป
ไป
ไปซ้าย
เอาครับ
เพื่อนกันไปใส่เดี๋ยวนี้ ฮะ
บ่เอาโศกเพิ่นว่าสิให้พาไปซื้อของ
ไปซื้อของทางไหน
ไป
ซักเราบ่พาน่ะนะซักเราบ่พา
ก็อ่าเตรียมไว้แล้วครับ
เอา
หาผงซักผ้าเพราะฉันเห็นครับ
เอานี่
เราที่ควรไข่ไป เที่ยวคาราโอเกะ
บอกหาใหม่
ดีไก่ดีไก่เข้าเจ้ายังไม่คิดว่า
บักปากบักกอบเอ้ย
ใส่ผมก็ได้ยินว่าไอ้ได้รางวัลพ่อบ้านใจกล้าเดี๋ยวนี้
เออ
ก็นี่แหละรางวัล
ยังยันเมียอยู่ติเดี๋ยวนี้
บ่ได้ยาน
โอ้ยันตั้งแต่ครับมึงอ่ะ
ครับ คือบอกน้ำของมวลมวล
โอ้ยเขาเอิ้นว่ายันเมียดอกเว้ย
ขึ้นกูขึ้นมึงมันหากินบ่ขึ้นบ่เกิน
บู เมียมาละ
ยันเมียก็ว่ายันเมียหลด
กินเด้อ ออมออมมายัน
ได้ได้ยินว่าหนึ่งเขาให้เมียกินพอมันพอหมูนี่น่ะ
มีกระเด็นเลย
อ้าว มวยข่อยหนึ่งเขาสู้เมียกินสิพาลูกพาเมียกินข้าวสารก็ยืงท้องตายทนแล้ว
มันก็บ่แม่นล่ะ งานผู้หญิงเด้ครับไอ้ให้เขาเฮ็ด
โอ้ยผู้หญิงเขาเฮ็ดมันก็บ่มือโพงได้ล่ะ
บุ
เลอ
ยันเมียก็บ่ยอมรับเนาะ
มันบ่ได้ยานแต่ว่าอยากเถียงเขาซื้อ
บ่ยันเด้อครับไปซั่นน่ะคันบ่ยันก็ไป
ไปกับโอ้ยบ่คือดอกเอาโซก
ไปยัง
แล้วที่เอา
มีด เก็บหายแล้วกู
นี่วะมึงจะเอาเอาเราคือเก่าวะ
ฮะ
เอาเรากินคือเก่า
บ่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 
บ่คือดอกเข้าไปสองคนหลาย
เอ้ย
ยันเมีย
เอ้ย
บ่ได้ยาน หมู่เจ้าบ่ทันเห็นข่อยออกฤทธิ์ซื่อๆดอก
เอากูว่ากันนะ
ยามคืนก็อยู่ทางใต้ข่อยตลอดได้ล่ะอันสู้กัน
โอ้ตีกันเลยมันบ่
อืม
อย่าง
อาแม่มึงติ
สายัน
ไป อะครับ
พาไปซักให้มันแล้ว
กำลังสิไปแล้วนี่ล่ะครับ
เอาลูก
มีดเอาไว้หมองเก่าก็ได้ครับบ่ต้องถือหรอกครับ บ่ไปใส่หรอกครับกันเมียบ่สั่งครับ เอ้ย